แต่ว่ามันถึงที่สุดแล้วมันนักแล้วมันแน่นแล้ว เอา ไปไหว้เหมือนเกิดตู้หน้าบ้าน หน้าบ้านอะไรนี่
วายมันคือตู้
วันกาไอ้คาอันคานคานหน้าบ้านเนี่ย
นั่นนะก้านนะก้านตัว
อ๋ออ๋อ
นี่มันครอบมันนี่
อันนั้นก็ข้างบนนั้น
อ๋อ
ครอบตู้หน้าบ้าน
ไปไหว้เหมือนเกิดตู้นะ
ค่ะจ้ะ อันนี้เอาเข้าบ้านได้ไหมต่อครั้ง
เอาเข้าได้ได้
เอาอะไร
อันนี้เข้าได้อันนี้เข้าไม่ได้นะ
ว่าอันนี้ห้ามเข้าบ้านอันนี้ป่าไปเพื่ออะไรอยากเข้าบ้านเลยอยากแกะตุ้งกัน
อืม อืม
ตาว่าให้ แต่ตากูเล่เล่วัน ไอ้นี่ให้
ใช่เพราะว่าเป็นแฟนบางทีเด็กมันไม่รู้เรื่องนะ
ไม่จ่าย ให้ร่างกายให้
อ๋อร่างกายให้อ๋อ
แต่กล้องตื้อเด้มันเกี่ยวมันไม่ให้อ่าน
อืม
อืม
อ่านกูได้อ่าน กล้องเตือนมันเกี่ยว มันโกรธมันวิตตุ่มมันไม่ให้มันกินไล่ปีนัดแล้ว
เบิกไปแกนก่อนอื่นแกเป็นอัลไซเมอร์แกไม่ได้บอกใครอย่างสิ้น
นั่นแหละ
นั่นก็เลยลืมไปเลยแกก็ลืมไปกับตัวแกเองอะ
แต่ตาโตจะรับได้ไหมเจ้าว่าทำไอ้นี่แล้ววัน3 เดือนย้อนหลัง แม่มึงอาจจะไม่อยู่ ไอ้นี่แต่ว่าถ้าแม่มึงอยู่ไอ้นี่ก็ต้องแกะนะ แม่มึงอยู่แล้วไม่ให้ไอ้นี่ก็ต้องแกะนะ
อืม
เรามันคนละทางกันแล้ว
อืม
ไอ้นี่กลายเป็นพ่อไก่ก็อยากกินไก่แค่นั้นแหละก็ไม่ได้
อืม
อืม
ได้มา แต่อันนี้จะดีขึ้นทันทีเลยแหละพอมึงก็ไปทำตื้อดีขึ้นทันทีเลย รู้คนรู้จักคนขึ้นกินข้าวได้ปกติ
อืม
เด็กกลางคืนไอ้นี่เด็ก
อืม
อันนี้เด็กกลางคืน อันนี้ไม่ปื้อ อันนี้จะทำให้เจ็บทำให้ลืมเจ็บก้าเจ็บปุ่ม
อื ม
แต่นี่ มันเดะ
อืมในทองในพุ่ง
มันเดะเลยนี่
อืม
ตะเกียบทอง
อันนี้ไม่ปื้อแล้วก็ไม่นี่พี่ว่าโอ๊ตพี่จ่ายปกติเว้ยว่าโอ๊ตก็ไปตุ้ม นะ
อืม
แต่ถ้าอันนี้ไม่อยู่ กูบอกนะอันนี้ก็ต้องเกะนะ วันนี้ถือเลย
อืม
ต้องเกะไอ้เก้า
แกกัดไว้ตรงนั้นได้เลยนะ
แกะทีนี้ไม่จ่ายคือแกะตุ้งออก
แกบน
อ๋อ
แกะก็คือ
แกบน
แก
แกบนให้เขากิน
ไหวเกยไหวเลย
แกบน อ๋อ
มั้ง
ไหวเกยเดี๋ยวก็เดี๋ยวอันคือแก
อ๋ออ๋ออ๋อ
แยกกันนะพอตอนนี้ลุ่มจุ่มมาเลยนี่มันลุ่มจุ่ม
จดก่อนนะจด
เนี่ยจบแล้วเมื่อ
มาเลยลุ่ม
จด
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
นี่อะไร
เจ้าภูมิไม่ไหวเจ้าเต๋ไม่ไหว แม่ไอ้แกพัวมันนั้นมันไม่สนใจ
อืม
เจ้าเต๋ไม่ไหวภูมิแต่คน ภูมินี่เหมือนกับนั่นยาว่าปีต่อปีทักอย่างนะมันร้อนภูมิมันกูไปทำเลยนะ ไหวภูมิมันไหวในเรือนนะ มีตัวควันมีนะตั้นยาก็ว่ากี่ปีใจรู้จึกว่า3 ปีว่ากี่ปีแหละ สัญญาว่าไว้กินทุกปี
ได้ทำอยู่คนเดียว
ไหว้ภูมิมัน บ้านมีภูมิก็ต้องไหว้ ถ้ามีศาลพระภูมิไหว้ศาลพระภูมิจบ บ้านไหนไม่มีศาลพระภูมิต้องไหว้ในเรือน
เหมือนตำปู
ไม่มี แค่บ้านศาลพระภูมิต้องไหว้ในเรือน ของแกไหว้ในเรือน มีแต่ลาก
หน้าบ้านก็อยู่แบบนั้นแล้วจะแดะอะไรวะ รกแต่เอิง ใจแดะ อยู่ใจแดะเลย พวกเปรตนี่ จิตมาอยู่บลู ไม่แดะเลย มันแดะคนเนี่ย ไม่ได้แดะอะไรอัน กล้องมันเนียน ยันมาเลย บอกได้ตอนนี้ ได้นี่ไปทำไม่ได้ มันกันไม่เป็น ก็ว่ากูทำได้ กูทำได้ แต่อยากแม่รู้กูตายไม่เอา กูไม่ทำไม่ก้อย กูบอกได้วัด
ติด
จะเลือกไปเอาเอง ไอ้เป็นนี่มันไม่รวยด้วยอ่ะ อีจำไม่ใจรู้เรื่องเป็ดด้วยอ่ะ เจ็ดแม่บวชไปนั้นแหละ เจ็ดแม่ตักเกตได้กับบุญเลยอ่ะ เป็ดเนี่ย วายฝึกเจ็ดแม่ไอ้ทอง ไอ้ทอง ไอ้ทอง พี่ไอ้พึ่ง
ดารา
ไอ้ทองไม่จำเป็นทอง เจ็ดแม่ก็บอกเจ็ดแม่ ถ้ามึงทอง มึงได้ทุกอย่าง กูจะให้มึงทุกอย่าง มันไม่ทำ กูก็ไม่ให้ จับเจ็ดแม่อยู่ปะเนี่ย เอาเลย
เรื่อยๆ ใช่ไหม เรื่อยๆ นะ
ไม่ทองเองเหรอ เจ็ดแม่ จีดามันโจร เจ็ดแม่ของดีใจโอ้ ไปทำน้ำมนต์ พระบ้านบุญบ้าน ทำน้ำมนต์ ที่จะมันโจรนั้น มึงต้องมาเลือกกันน้ำมาแล้วกัน มึงตั้งปุ๊บ เห็นไหม มาพูดตามคำบอกใส่ลงไป แต่เดี๋ยวนี้มึงทองที่น้ำมันโจรน้ำมนต์นั้น มึงวางเป็นรถไว้ในบ้านสักนิดทันที มึงทองยามันโจรเลย ทองในน้ำมนต์นั้น นั่นคือน้ำมนต์ที่มึงทำเอง มึงเชิญเขามาทำ พระพุทธเจ้า มึงเชิญเขามาแล้ว มึงทองยามันโจร นั่นคือน้ำมนต์สุดยอด ว่าเอ้ย เอาได้เลย
งาน
ไม่ต้องแหวกหน้ากู
นี่เหมือนมีสุขภาพเลย มันก็ไม่ค่อยดีอัน ไปผ่าตัดปีที่แล้ว ปีนี้ผ่าตัดหลายทีย้วน
มือ มือ มือ
ไม่เอา กลางใจอยู่ กลางอะไรไหนเอามา
เนี่ยตายนี่ นี่ครับ เมื่อปีที่แล้วก็ผ่าตัดสอง
เจ็ดแม่ควายจะจับ เนี่ยแม่ต้อยไปหน้ามึงเนาะ
ใช่ ทำงาน
ต้อยไปหน้าอย่างเงี้ยเนาะ
จริง
เจ็ดแม่พี่น้องมึงเลยจะได้ดิ
ถูกต้องเลย
เจ็ดแม่ปล่อยเป็นหน้าหัวหน้าไอ้ท่านนี้ เพื่อนก็รวมกลุ่มกัน ไอ้เป็นนี่